รายงานวัตถุประสงค์เขาค้อวิ่งทะลุหมอกมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียนเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่าน
ยินดีต้อนรับแม่ใหญ่ใหม่ เจโอ
สยูมีทองคำ
วัน Official ค่ะ
ท่านหัวหน้าหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเขาค้อ กับผมนายวิจิตรพรพุทธิพันธ์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดได้ดำเนินการจัดการแข่งขันเขาค้อทะลุหมอก มาราธอน สองสองห้า ครั้งที่ห้าครั้งที่สี่ในวันอาทิตย์ที่การท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ๆและมีกิจกรรมส่งเสริมท่องเที่ยวหมุนเวียนตลอดทั้งปี เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวนำสู่การเพิ่มรายได้ จากการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ เพิ่มขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งเสริมภาครัฐที่ดี และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว และเพื่อให้เยาวชนและประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดต่างๆได้มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายและในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ รายได้ส่วนหนึ่งเพื่อสนับสนุนในการพัฒนากีฬาของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในโอกาสนี้กระผมขอให้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด กล่าวเปิดกิจกรรมการแข่งขัน เขาค้อวิ่งทะลุหมอกมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่สี่ พร้อมทั้งปล่อยตัวนักกีฬาระยะ ยี่สิบ กิโล สิบ กิโล และ ห้า กิโล พร้อมให้เกียรติร่วมกับนักวิ่งและ มอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่าน วิจิตรพรพุทธพันธ์นะครับท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านคณะกรรมการดำเนินการจัดงานโครงการเขาค้อวิ่งทะลุหมอกมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่สี่ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ท่านคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ในการจัดกิจกรรม ท่านวิสิทธิ์มานะคิดนะครับท่านนายอำเภอเขาค้อ ท่านอัชราคัสสีทองท่านพนักงานอำเภอเขาค้อ ท่านจันแรมศรีเดชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาค้อ ท่าน ปิตพรพรหมศรีหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่า ท่าน ผู้อำนวยการการกีฬา จังหวัดเพชรบูรณ์ พี่น้องนักวิ่งในทุกระยะทุกท่านนะครับและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีเปิดในวันนี้ผมมีความเป็นดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในการเปิดโครงการเขาค้อวิ่งทะลุหมอกมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่สี่ในวันนี้ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับ นอกจากเป็นการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อให้มีกิจกรรมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวหมุนเวียนตลอดทั้งปี เป็นการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว ที่นำไปสู่การเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่มขึ้น และยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดี สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว รวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้ ประชาชนและเยาวชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีโอกาสในการออกกำลังกายอีกทางหนึ่ง โดยรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ จะนำไปสู่การพัฒนากีฬาของจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไป วันนี้ต้องขอขอบคุณหน่วยงานราชการทุกส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเขาค้อ ตลอดจนท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมโครงการวิ่งเขาค้อ วิ่งทะลุหมอกมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สี่ ในครั้งนี้ และขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิด กิจกรรมการแข่งขันโครงการเขาค้อวิ่งทะลุหมอกมาราธอน สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สี่ ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือหนะครับครับเดี๋ยวในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านนายกและคณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับร่วมบันทึกภาพด้านบนเวทีกับท่านประธานในพิธีครับ
ครับผม นะครับสำหรับนักวิ่งระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ผมขออนุญาต inform กับทั้ง สาม ระยะเลยนะทุกระยะเราจะบวกเวลาสตาร์ทออกไป สิบ นาทีนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยสภาพเส้นทางและแสงสว่าง เนื่องด้วยระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เราไม่ได้บังคับเรื่อง headlamp นะครับนะตอนนี้เส้นทางบางช่วงมันมืดมากก็เลยขออนุญาตบวกเวลาสตาร์ท สิบ นาที เพื่อให้ความเหมาะสมในการเส้นทางวิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เราจะสตาร์ทกันตีห้าสิบนาทีนะระยะอื่นก็จะบวกไป สิบ นาทีตีห้ายี่สิบ
สองสามเฮ้
นักวิ่งฮาล์ฟมาราธอนนะครับ เรียนเชิญเดินมาตรงที่พี่ยุทธการและทีมงาน
ครับผมขอกราบขอบพระคุณมากมากครับนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีครับพร้อมด้วยท่าน
ยืนอยู่นะครับ
นายกสมาคมกีฬาครับกรรมการและหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับประจำที่ณจุดสตาร์ทนะครับเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำการปล่อยตัวนักวิ่งนะครับเดี๋ยวมอบนะครับเสียงไมค์นี้นะครับให้กับ
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะปล่อยนักวิ่งนะคะ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ฮาล์ฟมาราธอนของ
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านนะครับมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
เขาค้อพะลุหมอกค่ะ เดี๋ยวสักพักนะคะเขาจะปล่อยยี่สิบเอ็ดกิโลค่ะ
ตอนนี้เรียนเชิญนะครับนักวิ่งเดินหน้าไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้ร่วมถ่ายภาพกับท่านประธานในพิธีของเราครับ
อีกสี่นาทีครับ อีกสี่นาที
ครับผม นะฮะเดี๋ยวหลังจากที่เราถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกแล้วผมจะให้สัญญาณปล่อยตัวนะครับ ซึ่งวันนี้เราขออนุญาตปรับเวลาการปล่อยตัวออกไป
ตอนนี้กำลังจะปล่อยตัวนักกีฬา
สิบ นาทีเพื่อให้
ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะฮาล์ฟมาราธอน
สภาพเส้นทางสว่างมากขึ้น นะเหมาะสำหรับการวิ่งนะ
เขาค้อทะลุหมอกค่ะ
เรียนเชิญ pacer นมเย็นนะครับ pacer นมเย็น รอบนี้ไม่เย็นธรรมดาเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ ถ่ายรูปรวมก่อนแล้วก็ปล่อยตัวนักกีฬาค่ะ
นักวิ่งเลยครับหนึ่งสองสามเฮชูมือค้างไว้นะครับกล้องพร้อมหนึ่งสองสาม
เย้
ขออีกเที่ยวครับข้างหลังหลับอยู่เอาไว้หนึ่งสองสาม
นะ
ขอบคุณมากครับ
นะครับอ่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทีมงานนะฮะกู้ภัยมังกรเขาค้อของเราทำการเคลียร์พื้นที่เส้นทางให้ปลอดภัยที่สุด เนื่องด้วยว่านักวิ่งระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรฮาล์ฟมาราธอนของเรา เราไม่ได้บังคับเรื่อง headlamp เพราะฉะนั้นแสงสว่างเป็นเรื่องสำคัญ ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ ในบางช่วงตอนของเส้นทาง ฮัลโหล ฮัลโหล นะ ในบางช่วงบางตอนของเรามีการทำถนน เพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังมากที่สุดนะครับ ทุกๆ step ก้าวให้มั่นใจก่อนค่อยออกฝีเท้าก้าวออกไปนะครับนะเราจะปล่อยตัวในเวลาตีห้าสิบนาทีฮาล์ฟมาราธอนมีจุด checkpoint นะครับ บนกังหันลม บนนั้นจะมีจุด checkpoint ที่ท่านสามารถไปชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ใช่นักท่องเที่ยวทั่วไปที่จะเข้าไปในที่นั่นได้ มีเฉพาะพวกเราเท่านั้นที่มีโอกาสเข้าไปชมกังหันลมแบบใกล้ๆเลยนะกังหันลมสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับนะไปถ่ายภาพบันทึกภาพเป็นที่ระลึกได้เลย ทีมงาน Pixme Photo และ Everest Team รอถ่ายรูปสวยๆให้กับทุกท่านแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรฮาล์ฟมาราธอนเสียงมา โอ้โห ร้อยกว่าชีวิต ร้อยกว่าชีวิตเสียงเท่านี้ไม่พอแน่นอนนะฮะนะขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรฮาล์ฟมาราธอนเสียงมา โอเค welcome everyone to ฮัลโหลฮัลโหล welcome everyone to เขาค้อ
โลหนึ่งสองสามโอเค โลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองสามโอเค
นะสัญญาณมันไกลสัญญาณมันไกลนะฮะ
อีกหนึ่งนาที
นะนักวิ่งเยอะนักวิ่งเยอะครับผม นะครับ นะครับเราจะไปกลับตัวกันบน ทุ่งกังหันลมนะครับ สวยงามนะครับนะอ่าอย่าลืมนะครับ พี่สการครับเรามี กองเชียร์อันดับโลกของเรามาอยู่ที่นี่ด้วยครับ แนะนำหน่อยฮะ
รู้ไหมว่าวอลเลย์บอลหญิงชนะเวียดนามก็คนนี้ครับ
ครับ อ๋อ เขาคือใครครับแนะนำให้เรารู้จักหน่อย
ผมผมลุ้น ผมลุ้นจนตัวโก่งเลยนึกว่าเล่นสามเซตแม่เล่นเอาห้าเซตเพราะคนนี้
ครับผม
เอาละครับ
Okay, about the half marathon twenty-one kilometer distance will be start in one minute.
ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน
Have you enjoy? Hope you enjoy and hope you good luck in the race and coming back again in the finish line.
เริ่มนับยังครับเริ่มนับยัง
I will count down about one minute sixty seconds left.
หมายครับนักวิ่งหญิงสองท่านที่ไปเข้าน้ำ
เขาค้อ Run to Miss Marathon twenty twenty-five
มายัง อ๋อเขา เขา รอ รออยู่หน้าห้องน้ำแล้ว
Year three will be start in forty seconds. สี่สิบ วินาทีนับถอยหลังสำหรับการปล่อยตัวระยะ
ครับผม
ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
โชคดีทุกท่านนะครับ
ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร Half Marathon Make some noise ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง โอเค Are you ready? twenty seconds left. สำรวจเชือกรองเท้านะครับ นาฬิกาจับเวลาของท่านเรียบร้อยหรือเปล่า And ten left and five four three
Three, two,
two one.
one.
Okay, hope you enjoy and hope you're happy and see you again at the finish line.